ดิฉันเป็นนายกก่อตั้งสโมสรไรออนสตรีดุสิตกรุงเทพในระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้เป็นประธานคณะกรรมการจัดงานวันมหกรรมน้ำใจไทย มหากุศล เพื่อหาเงินสร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เพื่อใช้ในการลำเลียงผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล โดยมอบให้กับโรงพยาบาลตำรวจ เมื่อประมาณเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว มีชมรมหรือสมาคมที่ทำงานด้านจิตอาสา ด้านการกุศลไม่มากนัก เมื่อดิฉันได้มีโอกาสมาสัมผัสกับงานจิตอาสาเพื่อสาธารณกุศล จึงได้เกิดมีแรงบันดาลใจที่อยากจะให้มีสมาคมเพื่อการกุศลเพิ่มขึ้น จึงได้ชักชวนเพื่อนที่มีจิตอันเป็นกุศลเหมือนกัน มีความคิดอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น มีความปรารถนาอยากจะช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับประโยชน์ ได้รับความสุขเพิ่มขึ้น ตามควรแก่อัตภาพ จึงได้ร่วมกันก่อตั้งเป็นสมาคมแม่บ้านอาสาสมัครแห่งประเทศไทย มาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นก็ได้เข้าร่วมเป็นองค์กรสมาชิกของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ กิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคมได้ทำมาคือการสอนทำดอกไม้ประดิษฐ์ สอนทำอาหารและก่อตั้งห้องสมุดวัดสุวรรณาราม ได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทำการตรวจและรักษาฟรีแก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่ค่อยมีบริการแบบนี้มากนัก คณะกรรมการสมาคมได้มีการจัดหารายได้เพื่อซ่อมแซมตึกนวมินทรราชินี ภาควิชาสูตินรีเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง จวบจนปัจจุบัน คณะกรรมการชุดแรกประกอบด้วย หนึ่ง คุณหญิงอรพันธ์ประกาศเภสัช นายกสมาคม สอง นายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัช อุปนายกคนที่หนึ่ง สาม นางปิยดานาราดุล อุปนายกคนที่สอง สี่ นางกรพินบุญสูง อุปนายกคนที่สาม ห้า นางอัญชลีพันธ์อมรวิวัฒน์ อุปนายกคนที่สี่ หก นางวันวิไลฟุ้งลัดดา กรรมการและประชาสัมพันธ์ เจ็ด นายสากลจันทิชัย กรรมการและนายทะเบียน แปด นางสาวสุนทรีทองรับแก้ว กรรมการและปฏิคมและสารานียกร เก้า นางภัทรพรสันตธาดาพร กรรมการและเหรัญญิก สิบ นางธนพรวรรักษ์กุลวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ คณะกรรมการชุดปัจจุบันประกอบด้วย หนึ่ง นางปิยดานราดุล นายกสมาคม สอง นางพัชรีเทียนทวัฒน์ อุปนายกคนที่หนึ่ง สาม นางกรพินบุญสูง อุปนายกคนที่สอง สี่ นางภัทรพรสันตธาดาพร อุปนายกคนที่สาม ห้า นางสิริรัตน์ธำรงธีรกุล อุปนายกคนที่สี่ หก นางวันวิไลฟุ้งลัดดา กรรมการและประชาสัมพันธ์ เจ็ด นางสาวพรทิพย์ศรีเพียร กรรมการและนายทะเบียน แปด นางสาวกัญจนะ อภิบัน กรรมการและปฏิคม เก้า นางประภากิจนะ กรรมการและสารานียกร สิบ นางนันทิยาวงศ์วานิช กรรมการและประธานฝ่ายกิจกรรม สิบเอ็ด นางสาวอนงศรีสวัสดิ์อำไพ กรรมการและเหรัญญิก สิบสอง นางสุมาลีอุ่นพงษ์เจริญสุข กรรมการและเลขาธิการ การประชุมคณะกรรมการบริหาร ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องอาหารทีเฮาส์ ถนนพระรามหก กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุม สามศูนย์สี่ ชั้น สาม ตึกมหิดล สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุม สามศูนย์สี่ ชั้น สาม ตึกมหิดล สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ภัตตาคารแกรนด์เชียงกรีล่า ถนนธนิยะ กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ ห้องอาหารไร่จันแรม อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมของสมาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการสมาคมเข้าร่วมงานทำบุญตักบาตร ฟังธรรมปฏิบัติธรรม และถวายผ้าไตร เนื่องในวันเข้าพรรษา ณ ห้องไอแลนด์ฮอลล์ ชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ สอง วันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วางผ่านพุ่ม เดินเทิดพระเกียรติ ถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่วังจิตรลดา ในนามองค์กรสมาชิกของสภาสตรีแห่งชาติ สาม กิจกรรมหาทุน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โบลิ่งการกุศล ณ บลูโอริซึมแอนด์โบ บางนา กิจกรรมของสมาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มอบทุนการศึกษา สี่ โรงเรียนจำนวน หกสิบห้า ทุน ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุนละ หนึ่งพัน บาท เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนจำนวน ยี่สิบ ทุน สอง โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จำนวน ยี่สิบ ทุน สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏแม่ฮ่องสอนจำนวน สิบ ทุน สี่ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จำนวน สิบห้า ทุน สอง วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคณะกรรมการสมาคมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คณะกรรมการสมาคมได้เข้าร่วมเลี้ยงอาหารกลางวัน แก่ผู้ตกงานและผู้ตกทุกข์ได้ยาก ในโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ณ บริเวณชั้นหนึ่ง ตึกนวมหาราชสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สี่ เวลา สิบสองนาฬิกา คณะกรรมการสมาคมลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมการสมาคมลงนามถวายพระพร แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย หก วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มอบทุนการศึกษา เจ็ด โรงเรียน จำนวน ห้าสิบ ทุน ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยระหง สอง โรงเรียนบ้านปากห้วยขอนแก่น สาม โรงเรียนบ้านส้มเหลา สี่ โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ห้า โรงเรียนบ้านดงขวาง หก โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เจ็ด โรงเรียนบ้านไร่นางาม มอบอุปกรณ์สนามเด็กเล่น แก่โรงเรียนบ้านไร่นางาม สาม ชิ้น มูลค่า สามหมื่น บาท มอบขนมขบเคี้ยวแก่นักเรียนที่มารับทุนการศึกษา ได้รับบริจาคจากผู้มีใจอันเป็นกุศล คุณสุลีมาศ สุทธิสัมพัฒน์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องก้องเกียรติ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร มีการจัดการประชุมใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในระเบียบวาระที่ สาม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม แม่บ้านอาสาสมัครแห่งประเทศไทย วาระบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังรายนามดังต่อไปนี้ คุณหญิงอรพันธ์ประกาศเภสัช นายกก่อตั้งและประธานที่ปรึกษา คุณสมบัติวัฒนไทยที่ปรึกษา หนึ่ง คุณปิยดานราดุล นายกสมาคม สอง คุณพัชนีเทียนทวัฒน์ อุปนายกคนที่หนึ่ง สาม คุณภัทรพรสันตธาดาพร อุปนายกคนที่สอง สี่ คุณสิริรัตน์ธำรงธีรกุล อุปนายกคนที่สาม ห้า คุณนภาสิริผาสุกวณิช อุปนายกคนที่สี่ หก คุณนันทิยาวงศ์วานิช เลขาธิการ เจ็ด คุณวันวิไลฟุ้งลัดดา ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ แปด คุณอภัสราสิริคุรุรัตน์ ประธานฝ่ายกิจกรรม เก้า พลโทหญิงสุขุมาน เวชวงศาทิพย์ ประธานฝ่ายนายทะเบียน สิบ คุณรำไพวรรณหอมไกรลาศ ประธานฝ่ายปฏิคม สิบเอ็ด คุณพรทิพย์ศรีเพียร เหรัญยิก สิบสอง คุณประภากิจจนะ ประธานฝ่ายสารานียกร